Movie Shake สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7 e เ e ่ e ในมือคุณ7 Delivery
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ ระหว่างขึ้นแสดงเดี่ยวไมโครโฟนที่ผ่านมาเนี่ยคริส ร็อกได้เปิดเผยว่าเขาได้รับการทาบทามให้กลับมารับหน้าที่พิธีกรหลักของเวทีประกาศรางวัลออสการ์อีกครั้งในปีหน้า ซึ่งคำเชิญนี้เกิดขึ้นเพียง 5 เดือนหลังเหตุการณ์ที่คริส ร็อกถูกวิลสมิธเนี่ยขึ้นไปตบหน้าบนเวที เพราะไม่พอใจที่คริส ร็อกเนี่ยล้อเลียนผมภรรยาของเขาที่มีภาวะร่วงอย่างหนักนะครับ จริงๆแล้วคริส ร็อกเนี่ยเขารับหน้าที่เป็นพิธีกรหลักบนเวทีออสการ์มาแล้วถึง 2 ครั้งในปี 2005 และ 2016 นอกจากนี้ครับเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่ามีการทาบทามให้เขาไปเล่นโฆษณาช่วงซูเปอร์โบว์ในเรื่องราวที่สืบเนื่องกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งเขาเนี่ยก็ปฏิเสธไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน ในส่วนของวิลสมิธคณะกรรมการผู้บริหารของสถาบัน ได้ประกาศห้ามเขาเข้าร่วมงานประกาศรางวัลของออสการ์อีกเป็นเวลา 10 ปี และวิลสมิธเองนะครับก็ได้แถลงลาออกจากสมาชิกของสถาบันอีกด้วย ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เลยนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ7 Delivery สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี 7-Eleven ในมือคุณ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.